ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ฆ่าให้หมด ในเวลาเดียวกันกับที่กองทัพสกุลโยหลายร้อยคนเริ่มวิ่งหนีกระจัดกระจายนั้น หัวหน้าของขบวนการสิบสามขบวนสาดประกายสังหารออกมาจากดวงตาสีแดงทั้งคู่ ส่งเสียงตวาด ฆ่าให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า รับทราบ พวกมันหนีไม่พ้นหรอก น้องเก้า น้องสิบสาม จัดการเต็มที่ สิบเอ็ด คนในสิบสามขบวน ซึ่งรวมถึงตัวหัวหน้ากลายสภาพเป็นเงาสายหนึ่ง ติดตามไปไล่ล่าผู้ที่มีศักยภาพสูงในกลุ่มสกุลโยที่กำลังหลบหนี ที่เหลืออีกสองคนในชุดเกราะสีดำกับเสยยิ้มแล้วยื่นสองมือออกมาจากนั้น ฟิว ขวบขวบขวบ ลำแสงถี่ยิบออกไปทั่วทิศทาง ตอนที่หลัวเฟิงยังเป็นระดับนักศึกษาขั้นเก้า เขาก็สามารถบังคับมีดบินได้สิบกว่าเล่มอย่างเต็มกำลัง ตอนนี้ถ้าไม่มุ่งด้านอานุภาพจะบังคับกระบี่เล่มเล็กหลายพันเล่มในชั่วพริบตาก็ไม่ใช่เรื่องยาก แน่นอนถ้ามุ่งเน้นที่อานุภาพสูงสุดก็จะบังคับได้แค่หลายสิบเล่ม ส่วนนักรบระดับสุดยอดของดาวฤกษ์ทั้งสองคนนี้ต่างก็ยิงอาวุธลับที่เป็นขวานเล่มบางขนาดเล็กมากกว่าหนึ่งร้อยเล่มออกมาในพริบตา แต่ละเล่มมีขนาดประมาณฝ่ามือ ความหนาแค่หนึ่งมิลลิเมตร อาวุธลับขวานบินถี่ยิบครอบคลุมไปทั่วฟ้าดิน ถูกยิงกระจัดกระจายออกไปทุกทิศทาง โอ้ ไม่ เร็ว นักรบจำนวนมากที่กำลังวิ่งหนี พากันตกสู่สภาวะแตกตื่นบ้าคลั่ง เพราะพรรคพวกที่อยู่โดยรอบถ้าไม่ถูกขวานหั่นศีรษะทิ้ง ก็ถูกผ่าทะลุห่วงคิ้ว เลือดสดสดสาดกระจาย ศีรษะปลิวว่อน หุบเขาโดยรอบถูกย้อมเป็นสีแดง ฉากที่เหมือนฝันร้ายเกิดขึ้นโดยตลอด นักรบระดับปฐพีหรือดาวเคราะห์กลุ่มนี้ถูกล่าสังหารโดยแท้ แค่ไม่กี่วินาที ทั่วทั้งหุบเขาเหลือคนเป็นในสกุลโหย่ไม่ถึงยี่สิบคน คุณพระช่วย ผู้เฒ่าเขาสีดำนั่งกองอยู่กับพื้น ใบหน้าเปลี่ยนไปด้วยหยาดเลือดของคนอื่น ดวงตาเบิกจนกลมโต ฉึบอาวุธลับขวานบินที่บางราวปีกจักจั่นเล่มหนึ่งทิ้งเงาแสงเจิดจ้ากลางอากาศก่อนที่จะผ่าเข้าใส่ในกะโหลกของผู้เฒ่าเขาสีดำราวกับผ่าเต้าหู้ไม่มีทางนี้ไม่มีตาแก่คนนี้มีสนับแขนมิติเก็บของอยู่แต่ว่าภายในนั้นไม่มีเสื้อเกราะที่พวกเราต้องการสองคนที่ใช้อาวุธลับในขบวนการสิบสามขบวนต่างตรวจค้นศพที่สำคัญโดยเร็วแต่ก็เจออุปกรณ์คลังมิติและภายในนั้นก็ไม่มีข้าวของที่พวกเขาต้องการเลยคนส่วนใหญ่หนีกลับไปทางเดิมหลายสิบคนนั้นออกไปพ้นหุบเขาแล้วอย่าห่วงเลยพวกพี่ใหญ่ไล่ตามไปแล้วเออเราตามไปฟิวฟิวทั้งสองต่างกลายเป็นลำแสงพุ่งปาติดตามไป บนหนทางสายกว้างคนสิบกว่าคนกำลังวิ่งหนีอย่างทุลักทุเลเร็วเร็วคนทั้งกลุ่มต่างมีสีหน้าแตกตื่นโดยเฉพาะโหย่ฟางเด็กหนุ่มร่างใหญ่ที่อยู่ตรงกลางสีหน้าซีดเซียวราวกับสีดินร้องขึ้นด้วยความร้อนรนตื่นเต้นคุณอาสามคุณอาสามช่วยพาผมหนีไปด้วยสิช่วยพาผมหนีไปด้วยแสดงว่าโยเยียนถาที่มีฝีมือสูงสุดที่นี่ได้หนีทิ้งห่างไปไกลแล้วไม่ได้สนใจเขาเลยฮ่าฮ่าฮ่ายังจะคิดหนีเงาคนในชุดเกราะสีทองแหวกอากาศมาราวกับเทพอสูรเสียงหัวเราะลั่นก้องอยู่ข้างหูของสิบกว่าคนที่วิ่งหนีอยู่ด้านหลังของเงาสีทองยังมีเงาคนอื่นๆพุ่งมาหาไปตายซะให้หมดร่างเทพอสูรในเกราะสีทองพุ่งตรงพร้อมกับศาสตร์พลังงานดั้งเดิมของระดับเหนือเมฆหรือจักรวาลอย่างดุดันระเบิดกระจายออกไปรอบด้านส่งผลให้รัศมีหลายร้อยเมตรโดยรอบเกิดการระเบิดอย่างต่อเนื่องแรงกระแทกของพลังดั้งเดิมระดับจักรวาลก่อเกิดแรงระเบิดจนรอบๆกลายเป็นซากปรักผักพังพร้อมกับเสียงร้องโหยหวนเสียงกรีดร้องดังลั่นตามมาไม่ไม่โยฟางกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวจากนั้นร่างเขาก็เต็มไปด้วยรูทะลุพรุนราวกับถูกอาวุธลับจำนวนมากยิงเข้าใส่แม้แต่บริเวณกะโหลกก็มีรูที่เกิดจากเศษหินทะลุผ่านจากนั้นก็ระเบิดแตกละเอียดตามมาคุณหนูโยฟางตายแล้วหน้าเคอก่อนตายโยฟางเบิกตากลมโตเขาคาดหวังขนาดไหนว่าจะไปให้ทันหน่วยของหน้าเคออย่างน้อยที่นั่นยังมีโอกาสรอดแต่เสียดายที่ความเร็วของเขามันช้าเกินไป กองกำลังของสกุลโยในครั้งนี้เหลืออยู่แค่คนเดียวที่ยังหนีอยู่นั่นก็คือในสามยอดฝีมือของสกุลโยเขาคือดาบโลหิตโยเหยียนถาระดับสูงสุดของเขตท้องฟ้าต่อให้เทียบกับขบวนการสิบสามขบวนเขาอาจจะอยู่ในลำดับที่สี่ถึงที่ห้าตั้งแต่แรกเขาหนีกลับด้วยเส้นทางเดิมด้วยความเร็วที่สูงสุดเพราะเขาไม่ได้สนใจโยฟางเลยนั่นเพราะเขารู้ว่าหากชุดเกราะนั้นหายไปสกุลโยที่อยู่ในเมืองก็จบเห่ไปด้วยตอนนั้นฉันไม่ควรจะเห็นด้วยเลยของวิเศษในซากแดนเทพโบราณมีหรือที่สกุลโยเราจะสมควรได้แค้นนักต้องแค้นที่ความโลภความละโมบเกินไปโยเหยียนถาที่หนีด้วยความเร็วสูงสุดรู้สึกเจ็บแค้นในใจตอนแรกสกุลโยเห็นแก่ผลประโยชน์ใหญ่หลวงหากทำสำเร็จความโลภอยู่เหนือความหวาดกลัวทำให้พวกเขาย่อมเดิมพันใช่แล้วนี่คือการเดิมพันฮ่าฮ่าฮ่าดาบโลหิตยังคิดหนีอยู่อีกหรือเสียงดังขึ้นข้างหูของโยเหยียนถาโยเหยียนถาหันกลับไปมองเห็นเงาร่างสีทองกำลังแหวกอากาศเข้ามาหาแต่ไกลทำให้สีหน้าของเขายิ่งปั้นยากขึ้นพี่ใหญ่พี่สามและน้องเจ็ดของสิบสามขบวนคือคนที่เขาไม่อยากเจอมากที่สุดเพราะทั้งสามคนนี้ต่างก็เป็นระดับเหนือเมฆหรือจักรวาลส่วนอีกสิบคนที่เหลือเขายังมีความมั่นใจว่าจะเอาชนะได้นาเคอร์นาเคอร์โยเหยียนถาวิ่งสุดชีวิตตาเพ่งมองไกลออกไปเริ่มมองเห็นหน่วยย่อยสิบกว่าคนที่อยู่ห่างออกไปหนึ่งในนั้นมีเด็กหนุ่มนาเคอร์เด็กหนุ่มในชุดเกราะสีเงินที่เขาคุ้นตาทำให้ดวงตาของโยเหยียนถาปรากฏแสงแห่งความหวังใบหน้าของเขาแดงก่ำวิ่งไปตะโกนไปคุณหนูนาเคอร์ช่วยด้วยเดิมหลัวเฟิงกับพวกได้ทิ้งระยะห่างจากกองกำลังของสกุลโยราวสองร้อยกิโลเมตรแต่โยเหยียนถาเป็นถึงขั้นสูงสุดของระดับดาวฤกษ์แม้ว่าแรงดึงดูดมหาศาลของพิภพธารโลหิตมันมากจนระดับดาวเคราะห์ยังเหาะไม่ได้แต่โยเหยียนถาก็ยังสามารถทำความเร็วได้วินาทีละแปดกิโลเมตรหากว่าเป็นอวกาศที่ไม่มีผลกระทบจากแรงดึงดูดระดับสูงสุดของดาวฤกษ์สามารถทำความเร็วได้วินาทีละหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรงดึงดูดของพิภพธารโลหิตสูงจนน่ากลัวทำให้โยเหยียนถาวิ่งได้แค่วินาทีละแปดกิโลเมตรระยะห่างสองร้อยกิโลเมตรทำให้เขาต้องวิ่งตะบึงไปหลายสิบนาทีเพียงแค่ไม่กี่สิบวินาทีคนอื่นๆในกองกำลังของสกุลโย ก็ถูกสังหารจนหมดสิ้น คุณหนูหนาเคอช่วยด้วย เสียงคำรามที่แผ่ด้วยพลังดั้งเดิม สะท้อนก้องไปทั่วบริเวณ ทำให้หลัวเฟิง นาเคอและพวกพากันตะลึงหันกลับไปมอง เห็นเงาสองสามสายอยู่ห่างออกไป หนึ่งหน้าหนึ่งหลัง พากันพุ่งมาหากลุ่มของพวกเขา โดยเฉพาะเงาสีทองด้านหลัง มันแผ่อานุภาพอันหนักหน่วงมาถึงแต่แรก นั่นมันโยเหยียนถา ส่วนข้างหลังคือหัวหน้าขบวนการสิบสามขบวน คุณอาเหลยมองทีเดียวก็จำได้ พาให้เผยแววแตกตื่นออกมา ถ่ายทอดเสียงให้ทุกคน จงฟังให้ดี อย่าได้ไปยุ่งกับหัวหน้าขบวนการสิบสามขบวน คุณหนูนาเคอร์ อย่าไปช่วยโยเหยียนถาเด็ดขาด พวกเราช่วยไม่ไหว กลับจะเอาชีวิตไปทิ้งเปล่า อืม สีหน้าของนาเคอร์เองก็ซีดเผือก หัวหน้าขบวนการสิบสามขบวน ในรัศมีเขตปกครองของเขตเมือง เยี่ยนกัง หลายล้านกิโลเมตรนั้น นับเป็นบุคคลระดับทรงอิทธิพลที่ผู้คนเกรงขาม ช่วยด้วย โยเหยียนถาสีหน้าเต็มไปด้วยความร้อนรน รีบพุ่งเข้ามาหาหน่วยของนาเคอร์ แต่นาเคอร์กับพวกกลับยืนอยู่กับที่ไม่ขยับ แสดงอาการชัดเจนว่าไม่ต้องการสอดมือ บึมคึม คลื่นลมปราณที่น่ากลัวขุมหนึ่ง ไล่ตามมาด้านหลัง แย่แล้ว โยเหลียนถาเหลือบไปมองด้านหลัง เห็นบุคคลที่คล้ายเทพอสูรในชุดเกราะสีทอง มือกุมขวานกำลังยกขึ้น แล้วจามลงมาใส่เขา คลื่นกระแทกที่เกิดขึ้นจากแรงอัดด้านหน้าของด้ามขวาน ก่อเป็นคลื่นรูปขวานที่เห็นได้ด้วยสายตาพุ่งเข้ามาหาเขา มันทำให้โยเหยียนถาดวงตาแดงก่ำ เสี่ยงตายฝืนสะบัดดาบศึกในมือขึ้น เข่ง โยเหยียนถาถูกกระแทกจนล้มคว่ำลงกับพื้น กระดูกทางล่างสะเทือนจนแตกละเอียด ฉัน ฉัน โยเหยียนถาเบิกตากว้าง เลือดไหลออกมาทางมุมปาก จากนั้นหัวห้อยตกลง ไม่เหลือสัญญาณชีพต่อไป ตูม ห่างออกไปมีเงาคนสองสายล่อนลงมา หนึ่งหน้าหนึ่งหลัง พี่ใหญ่ หาของเจอหรือไม่ ชายร่างกำยำสองคนตะโกนถาม น่าจะอยู่บนตัวของมัน หัวหน้ามองไปยังศพของโยเหยียนถาที่อยู่บนพื้น จากนั้นก็ควักสนับแขนของโยเหยียนถา หันกลับมามองพรรคพวกของตัวเอง น้องสาม น้องเจ็ด นี่คือสนับแขนมิติเก็บของสองคนที่เพิ่งจะไล่ล่าสังหารมา ดวงตากระจ่างจ้าขึ้น หลัวเฟิง นาเคอร์ กับหน่วยของพวกเขา ต่างก็ยืนอยู่กับที่ไม่กล้าเดินหน้าและไม่กล้าวิ่งหนีทุกอย่างเป็นไปตามข้อมูลที่ได้มาพิภพธารโลหิตชื่นชมผู้แข็งแกร่งการเข่นฆ่าเกิดขึ้นได้ทุกที่คนที่ดูมีฐานะสูงก็ยังตายกันได้ง่ายๆหลัวเฟิงเหลือบไปมองโยเยียนถาที่กลายเป็นศพอยู่บนพื้นแอบส่ายหน้าตอนนี้เองเงาคนอีกหลายสายพากันทยอยล่อนลงจากบนท้องฟ้าสิบสามขบวนการมากันพร้อมหน้าคุณอาเหลยเผยความแตกตื่นในแววตาสิบสามขบวนการสิบสามขบวนการในตำนานแววตาของหนาเคอกับมีความรู้สึกแตกตื่นผู้คนเหล่านี้คือผู้ทรงอิทธิพลในตำนานสังหารยอดฝีมือของสกุลโยได้อย่างง่ายเหมือนเชือดไก่แบบนี้ถึงจะเรียกว่ายอดฝีมือสุดยอดฝีมือที่แท้จริงหัวหน้าขบวนการสิบสามขบวนขมวดคิ้วทำไมถึงไม่มีอะไรนะไม่มีพี่ใหญ่ในสนับแขนมิติไม่มีเสื้อเกราะหรือพวกเธอได้ตรวจสอบคนอื่นๆแล้วหรือยังหัวหน้าสิบสามขบวนมองพี่น้องคนอื่นๆอีกสิบสองคนรีบตอบไม่มีพวกเราตรวจสอบหมดแล้วมีแค่คนเดียวที่มีมิติคลังเก็บของและในนั้นก็ไม่มีเสื้อเกราะที่เราต้องการเมื่อคู่ดาบหยดโลหิตมาร้องขอความช่วยเหลือจากพวกเขาดวงตาสีแดงของหัวหน้าในชุดเกราะสีทองมองมาทางหนาเคอกับพวกทำให้พวกเขารู้สึกหวาดผวาผู้เป็นหัวหน้าขมวดคิ้วว่าต่อพวกเขากับสกุลโยอาจจะเป็นพวกเดียวกันเพียงแค่แยกกลุ่มกันเดินทางด้านหน้ากลุ่มด้านหลังอีกกลุ่มหนึ่งพี่ใหญ่ฆ่าซะแล้วค่อยหาไม่เห็นต้องคิดอะไรมากมายเลยอืมหัวหน้าพยักหน้าฆ่าพวกมันซะสำหรับสิบสามขบวนแล้วการสังหารกองกำลังของลูกหลานผู้มีอันจะกินภายในเขตปกครองเมืองเยี่ยกังเป็นเรื่องธรรมดามากเหมือนกับการเหยียบมดให้ตายในพิภพธารโลหิตนั้นมันไม่ได้ขึ้นกับว่าคุณมีเหตุผลหรือไม่กำปั้นใหญ่กว่าก็คือเหตุผลพวกเราไม่เกี่ยวข้องกับสกุลโยอย่าฆ่าพวกเราเลยไว้ชีวิตด้วยทั้งหน่วยแม้แต่คุณอาเหลยต่างก็เผยสีหน้าแตกตื่นจนกระทั่งหนาเคอที่มีความมุ่งมั่นอย่างสูงก็ยังเผยแววตาตกใจออกมายุ่งยากจริงหลัวเฟิงส่ายหน้าเล็กน้อยคนกลุ่มนี้มีระดับจักรวาลสามคนลำพังการใช้จิตสำนึกกดดันให้ตายคงทำไม่ได้ยังคงต้องลงมือเองดูเหมือนว่าในข้อมูลพูดไว้ไม่ผิดอยู่ในพิภพธารโลหิตบ่อยครั้งที่ไม่ฆ่าคนไม่ได้บึมสิบสามขบวนที่เดินยืนจ้องมองทุกคนด้วยสายตาเย็นชาและบางคนในกลุ่มพวกเขา กำลังจะใช้อาวุธลับเพื่อจู่โจม ในเวลานั้นเอง สีหน้าของพวกเขาทั้งสิบสามคนปรากฏแววตกใจกลัวขึ้นมา เพราะในพริบตาเดียวกัน เบื้องหน้าของพวกเขาทั้งสิบสามคน ปรากฏเงาคนคนหนึ่งเกิดขึ้นพร้อมกัน เด็กหนุ่มผมดำในชุดเกราะสีดำ ร่างมายาสิบสามร่างปรากฏขึ้นเบื้องหน้าทั้งสิบสามคนพร้อมกัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ